สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะหรือเพชรยนต์สาขา 2 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆมาชมรถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นค่ะคันนี้เข้าใหม่สดๆร้อนๆค่ะ คุณลูกค้าขากับ New Altis เครื่อง 1.6 รุ่น G ค่ะคันนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะ ได้เป็นรถปี 2019 นะคะมาพร้อมฟังก์ชันที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์ภายนอกภายในนะคะคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆสายทำงานแน่นอนค่ะ พี่ๆที่มีรายได้ 18,000 ขึ้นไปสามารถออกคนเดียวจบเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ ฟังก์ชันภายนอกภายในครบครันจริงๆนะคะ มาเริ่มทีละโซนกันในส่วนของคันนี้กันบ้างนะคะคันนี้แจ้งนิดนึงสภาพใหม่แรกเข้าสวยๆสดๆร้อนๆสนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะดวงใสๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขามาพร้อมในส่วนของกันชน มีมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นสีดำตัดกับตัวรถค่ะ ภายในรถนะคะบอกเลยเป็นสี two-tone ด้วยสวยมากๆนะคะ ใครที่อยากได้ต้องรีบจับรีบจองค่ะคันนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะคุณลูกค้าขากับในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันนะคะคุณลูกค้าล้อแม็กเดิมศูนย์นะคะแล้วก็คันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาได้ในส่วนของกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมือจับโครเมียมค่ะ คุณลูกค้าสวยๆดีไซน์แบบเขาเรียกว่าคิดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของภายในค่ะคันนี้นะนี่ให้ชม นะคะภายในคันนี้นะคะตกแต่งด้วยสี two-tone นะคะทั้งคันเลยนะคะดูแบบปลอดโปร่งนะคะ ดูโล่งสบายนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีในส่วนของเบาะนะคะ เบาะหนังนะคะคันนี้ได้เบาะหนังเป็นสี two-tone นะคะ ดีไซน์สวยนะคะ ใช้งานแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของโครงสร้างรับประกันเรื่องโครงสร้างรถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ค่ะได้ในส่วนของเสาบีนะคะโครงสร้างค่ะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีการคันไขขยับเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะ คุณลูกค้าขาเห็นชัดเจนแบบนี้ใครที่อยากได้รุ่นนี้ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของฝั่งประตูค่ะ ฝั่งประตูนะคะคันนี้ช่องเก็บของมีให้นะคะ สันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้อยู่ครบๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะ New Altis เครื่อง 1.6 รุ่น G แบบนี้นะคะ ได้รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ ไปขับนะบอกได้เลยคุณลูกค้ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนใครกำลังมองหารถคัดคุณภาพเกรด A ที่เพชรยนต์เรารับประกันค่ะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้ก็จะมีในส่วนของนี่นะคะแอร์หลังนะจัดมาให้เราเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้ากับในส่วนของเบาะคันนี้ได้เบาะหนังสี two-tone เช่นเดียวกัน ดีไซน์สวยครบครันแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาในส่วนของฝั่งประตูเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะบอกได้เลยคันนี้สวยเดิมจบครบในคันเดียวค่ะ มาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังนี้เลย นะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังนะ ขออภัยในความมืดด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะในส่วนของด้านหลังค่ะคันนี้ทะเบียน 7036 นะคะ ด้านหลังดีไซน์โลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding ค่ะ ดวงแดงๆโตๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ด้านหลังนะพรมสักหลาดนะคะ คุณลูกค้าสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ ในส่วนของชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคันนี้มีให้ครบถ้วนนี่นะคะ มีให้ครบถ้วนนะคะ ชุดยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะ บอกได้เลยคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาใครที่กำลังมองหานะ อัลติสสักคันนะคะอยากได้รถที่อัตราการประหยัดน้ำมันดีๆนะคะ ทนทานนะคะ เน้นใช้งานค่ะ คันนี้แนะนำเลยค่ะ คุณลูกค้าดีไซน์ทรงสปอร์ต ฟังก์ชันภายในนะคะ บอกเลยว่าทันสมัยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้ในส่วนของภายในนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นเสียงวิทยุมีให้นะคะ แล้วก็หน้าจอนะเป็นหน้าจอแบบที่เขาเรียกว่าเป็นหน้าจอ วิทยุนะคะ ฟังได้ทั้งวิทยุ FM AM นะคะ คันนี้ CD ใส่ฟังได้นะคะ แล้วก็แอร์คันนี้ได้แอร์ระบบออโต้นะคะ เกียร์ค่ะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้เรียบร้อยพร้อมเบรกมือระบบ manual นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของช่องวางแก้วน้ำมีให้ถึง 2 ช่องด้วยกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่กำลังมองหา New Altis รุ่นนี้ค่ะ 1.6 นะคะ คันนี้ได้ตัวรุ่น G รถปี 2019 นะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมราคาตั้งขายนะคะเพียง 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขา rare item มากๆ มีไม่กี่คันแล้วได้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ ราคาดีไม่น้อยไปขับนะคะ บอกเลยเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าถูกใจพี่ๆแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ตอบโจทย์พี่ๆที่อยากได้ความทนทาน ใช้งานง่ายใช้งานได้ตลอดเวลานะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะ New Altis 1.6 รุ่น G รถปี 2019 ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ